กระบวนการค้นหมี่เส้นไหม การค้นหมี่เส้นไหมเป็นการจัดเรียงเส้นไหมให้ได้ตามจำนวนเส้นที่ต้องการ เป็นการจัดเตรียมเส้นไหมเพื่อใช้เป็นเส้นไหมพุ่ง รายละเอียดการค้นหมี่เส้นไหม มีขั้นตอนดังนี้ 1. เตรียมอุปกรณ์สำหรับการค้นหมี่ 2. เตรียมเส้นไหมใส่ในอักจำนวน1อัก 3. พาดเส้นไหม นำเส้นไหมจากอักวางบนโฮงโยก 4. มัดเส้นไหมเข้ากับอุปกรณ์ที่เรียกว่าโฮงค้นหมี่